สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราจะมาถักผลไม้ที่เรานำมาร้อยในสร้อยคอผลไม้ของเรากันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักแตงโมกันค่ะ แตงโมส้ม แล้วก็กีวี 3 ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งเรามีวิธีการถักแบบเดียวกัน อันนี้จะเป็นวิธีการถักแบบง่ายๆที่คนที่เป็นผู้หัดถักเริ่มต้นหรือว่าถักเบื้องต้นนะคะ ก็สามารถหัดถักได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะคะสำหรับส้มนะคะ แตงโม เราก็จะถักแพทเทิร์นเดียวกัน รวมถึงกีวีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส้มกับแตงโมนะคะ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากันนะคะแตงโมเราก็จะสลับสีเป็น 3 สีนะคะ ก็คือมีสีขาวกับสีเขียวในส่วนของแถวสุดท้ายใกล้สุดท้ายนะคะ แล้วก็กีวีตัวนี้เราก็จะถักเป็นสลับสีกันแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะถัก 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วเราค่อยนำมาเย็บติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งปักลาย เราจะปักหน้าเดียวนะคะ ส่วน 2 ชิ้นนี้ก็เดี๋ยวเราใช้วิธีการพับ แล้วก็ใช้ใยโพลีเอสเตอร์ใส่เข้าไป เมื่อพับครึ่งเย็บครึ่งได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาปักลายนะคะ ก็จะปักลายแบบนี้ก็จะได้เป็นส้มนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแตงโม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันนะคะ อันนี้เราจะถักชิ้นนี้นะชิ้นนี้นะคะ ก็คือมันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้เราจะทำทั้งหมด 8 แถวด้วยกันนะคะ2ชิ้นนี้ก็คือ 8 แถวด้วยกัน ส่วนชิ้นนี้เราจะทำแค่เพียง 6 แถวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับแพทเทิร์นเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างด้วยนะคะ เพราะมันเป็นแพทเทิร์นง่ายๆนะคะ ที่ผู้ฝึกถักเบื้องต้นก็สามารถถักได้นะคะ มือใหม่ก็สามารถหัดถักได้นะคะ เราจะเริ่มด้วย 6x นะคะ อันนี้เรียกว่าวิธีการถักแบบก้นหอย แล้วก็ขดไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา ถักโซ่1ครั้ง แล้วเราก็ถัก 6x 6x ก็คือแทงลงไปแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาพัน แล้วก็ดึงมาแบบนี้ นี่คือ 1 ครั้ง เราทำทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อครบ 6 ครั้งแล้วนะคะ เราจะดึงให้มันมาชิดกันนะคะ ให้ชิดกันให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นเราก็จะสลับสีอีกสีหนึ่งนะคะ โดยที่เราไม่ได้ถักแบบจบแถวนะคะ เราจะถักแบบต่อกันไปเลยนะคะ เราสามารถมาร์กได้นะคะ ว่าตรงไหนคือตัวที่มันเป็นจุดจบแถว อันนี้แถวที่ 2 แถวที่ 2 ก็คือ 6V V ก็คือถักลงในช่องนั้นช่องละ 2 ครั้งนะคะ เราก็ถักช่องที่ 1 2 ครั้งด้วยกันนะคะ ช่องที่ 2 เราก็ถัก 2 ครั้งนะคะ เราจะถัก 2 ครั้งแบบนี้ทั้งหมด 6 ช่องด้วยกันนะคะ ช่องที่ 3 ก็เช่นกันค่ะ เราถักแถวที่ 2 เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดไหมออกก่อน จะได้ง่ายต่อการถักนะคะ ต่อไปแถวที่ 3 แล้วก็เกี่ยวไหมสลับสีนะคะ แถวที่ 3 ก็คือ XV X ก็คือช่องละ 1 ครั้ง V ก็คือช่องละ 2 ครั้ง เราจะทำ XV ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ ช่องที่ 1 1x ช่องที่ 2 V ก็คือถัก 2 ครั้งในช่องนี้นะคะ อันนี้ก็คือครั้งที่ 1 นะคะ XV ครั้งที่ 1 ต่อไปเราก็ทำ XV ครั้งที่ 2 XV ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 นะคะ เราทำทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อทำแถวที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือแถวที่ 4 แถวที่ 4 ก็คือ 2xV นะคะ แถวที่ 3 คือ XV แถวที่ 4 2xV ก็คือ x ครั้งที่ 1 x ครั้งที่ 2 แล้วก็ v v ก็คือช่องละ 2 ครั้ง ก็คือเราถัก x 2 ครั้งและ v 1 ครั้ง อันนี้ก็คือได้ 2xV ครั้งที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำ 2xV ครั้งที่ 2 x ครั้งที่ 1 นะคะ x ครั้งที่ 2 แล้วก็ v ก็คือ 2 ครั้ง ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะทำทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ ทำได้ 4 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 5 แถวที่ 5 ก็คือ 3xV นะคะ เมื่อกี้คือ 2xV ก็คือเราถัก xxv นะคะ x 2 ครั้งแล้วก็ v แถวที่ 5 จะเป็น 3xV ก็คือเราก็จะถัก x 3 ครั้งนะคะ x ครั้งที่ 1 x ครั้งที่ 2 แล้วก็ x ครั้งที่ 3 แล้วก็ v ก็คือช่องนี้ 2 ครั้ง เนี่ยนะคะ เราจะทำทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อเราทำถักแถวที่ 5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะเหลื่อมกันอย่างนี้นะคะ เราจะเกี่ยวไหมมาประมาณสัก2ช่องด้วยกันนะคะ แล้วเราค่อย สลับสีอีกสีหนึ่งขึ้นมานะคะ เกี่ยวไหมประมาณ2ช่อง ก็จะเห็นว่ามันจะดูเท่าๆกันนะคะ เป็นแถวที่เท่ากัน แล้วเราค่อยเอาอีก ไหมอีกสีหนึ่งนะคะ มา สลับ ต่อไปแถวที่ 6 แถวสุดท้ายตรงนี้เราก็จะทำ เมื่อกี้เราทำ 3XV แถวนี้ก็จะเป็น 4XV นะคะ ก็ ช่องนี้นะคะ ก็จะเป็น x นะคะ x เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราถัก ตรงนี้มา2ช่อง นะคะ เมื่อกี้เราถักตรงนี้มา2ช่อง เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะทำทีหลังนะคะ เราจะทำ x x ทีหลัง เพราะฉะนั้นตรงช่องแรกมันก็เลยจะได้เป็น x x v ไปก่อนนะคะ แล้วก็ช่องถัดไปก็จะเป็น 4xV นะคะ 1x 2x 3x 4x แล้วก็ v ก็คือ2ครั้ง จริงๆเราก็สามารถทำ 4xV จากตรงนี้ไปเลยก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้มันมาลงช่องเดียวกันตอนที่เราเพิ่มจำนวนขนาดเท่านั้นเองนะคะ จบแถวนะคะ ตรง2ช่องสุดท้ายมันก็คือ2ช่องแรก ที่เรา จะขึ้นต้นเมื่อกี้เราก็จะถัก ไปเลยนะคะ แล้วเราก็จบแถว แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ดู กลืนกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถ ปักได้นิดหน่อยนะคะ เมื่อเราได้มาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เก็บไหมไปด้านหลัง เอาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาประกบ แล้วก็เย็บติดกันนะคะ เราก็ จะเย็บติดกันไปเลยนะคะ นะคะสำหรับกีวีเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เราเย็บประกบกันแล้ว2ด้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งลายด้านในนิดหน่อยนะคะ ส่วนชิ้นนี้แตงโมกับส้มนะคะ เราก็จะนำมาเย็บครึ่ง แล้วก็จะพับครึ่งแล้วก็เย็บนะคะ อันนี้เมื่อเสร็จแล้วนี่เราก็ จะไปด้านหลัง แล้วเราก็พับนะคะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ เย็บไปให้เกือบสุดแล้วเราก็ค่อยใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ใส่เข้าไป นี่เดี๋ยวเราก็จะเย็บกันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะสำหรับกีวีกับแตงโมนะคะ ก็จะมีวิธีการปัก เหมือนกันนะคะ อันนี้กีวีนี่เราปักแล้ว แตงโมเราก็กำลังปักนะคะ วิธีการปักก็คือเมื่อเรา นำไหมมาแล้วก็ จะปัก แบบนี้นะคะ หรือใครจะทำเป็นปุ่มๆก็ได้นะคะ นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ก็แต่งให้ทั่วนะคะ เราก็จะได้แตงโม อีกชิ้นหนึ่งก็คือส้ม ส้มจริงๆก็แล้วแต่นะคะว่าเราอยากจะแต่งออกมาเป็นแบบไหน ถ้าจะแต่งแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะเป็นการปักนะคะ จะเป็นการปักแถวนี้นะคะ แถวบนสุด วิธีการแล้วก็คือ นะคะ เราเอาไหม ใส่เข้าไปก่อนแบบนี้ นะคะ แล้วก็ เราก็จะแทงมาแบบนี้นะคะ ปักแบบนี้นะคะ ปักไปทีละช่อง ปักแบบนี้นะคะ ไปตามช่อง นี่นะคะ ส้มพอเราได้ตรงนี้แล้วนะคะมาทำตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปักขึ้นไปเป็นเหมือนเป็นกลีบๆแบบนั้นนะคะ นี่เราก็จะ ใช้วิธีการปักด้านล่างแบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราปักเสร็จเย็บเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ